สวัสดีครับ เราเคยได้ยินเสาดินแพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่มาแล้วนะครับ แต่คุณรู้ไหม ว่าที่จังหวัดน่านก็มีเสาดินนาน้อย ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมที่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างสรรค์โดยธรรมชาติ ตั้งอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่าน ตำบลเชียงของ อำเภอ
เสานาน้อย
นาน้อย จังหวัดน่าน
ซึ่งก็เหมือนกับ
ที่นี่เป็นเสาดินขนาดใหญ่ยกตัวสูงจากพื้นดิน
หรือ ย่อน ที่อเมริกา
คล้ายกับแพะเมืองผีที่แพร่เลย
เป็น
เกิดขึ้นจากการกัดเซาะของน้ำและฝน
เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
และการทับถมของดินเป็นเวลาหลายหลายพันปี จนเกิดเป็นประติมากรรมเป็นรูปร่างต่างๆ ที่แปลกตาตามจินตนาการที่แล้วแต่เราจะคิด มีอายุประมาณ สามหมื่น ถึงหมื่นปี เคยที่เนี่ยเคยเป็นก้นทะเลมาก่อน และยังค้นค้นพบกำไลหินและขวานโบราณอีกด้วย แสดงว่า อาจจะเคยเป็นแหล่งอาศัยของมนุษย์ยุคหินก็ได้ ที่นี่ จะมีเสาอยู่อันหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องเล่า เป็นตำนานกันนะครับ คือเสาปู่เขียว เขาเล่ากันว่าปู่เขียวเนี่ยเป็นคนบ้านแต่ ตำบลเชียงของอำเภอนาน้อย หลงรักสาวบ้านเดียวกันแต่ไม่สมหวัง เนื่องจากสาวคนรักไปแต่งงานกับชายอื่น ทำให้ปู่เขียวเสียใจหนีออกจากบ้าน มาอยู่ที่เสาดินและตรอมใจตายที่เสาต้นนี้ จึงเรียกเสาต้นนี้ว่าเสาปู่เขียว ที่ท่านเห็นไปในตอนต้นของคลิปนะครับ เห็นไหมครับว่า รูปร่างของเสาดินนาน้อยเนี่ย สวยงามแปลกตา แล้วก็เป็นรูปร่างต่างๆ แล้วแต่เราจะคิด แต่ดูแล้วเนี่ยสวยงามเดินกันเพลิน เป็นไงครับ ชอบไหมครับ สวยมากทีเดียวที่นี่